เซ็นทรัลเวิลด์ไอเซ็นทรัลทาวน์ดิ ก็ลอง slider ครับงานเด็ก งานของเล่นเด็ก
One two three เจ็บก้นยัง
อันนี้วันที่เท่าไหร่วะ 12 2 พฤษภา คอตตอนจะ2 ขวบเท่าไหร่แล้วอ่ะ จะ2 ขวบ 6 เดือนแล้วเนาะ เฮ้ยเอาขาเลยมาอีกข้างนึง ตรงกันตรงกันตรงขำมาตรงขำ
แต่มันต้องเอาขายันใช่ไหม
มีช้าด้วย
แล้วเดี๋ยวมาดูพี่เขาเอาขายันเห็นปะอย่างนี้ ขายังเป็นปะ
เอาลงมาดิคอตตัน
งั้นไหลลงมาเลยไม่เป็นไร เอาตูดจ้ำโตเลย